สวัสดีครับตลกอวกาศ
มาแล้ว
เปียกคนหัวหมออ้อมเอสโซ่
ฮากะฉ่อน
โอ้โห
พบกับพวกเราก็ต้อง
www.กะฉ่อน.com
นี่
ดูฟรีทั่วโลก
อ่าฮะ
นี่แหละ
หายหน้าหายตาไปไหนมาไม่เจอโอ้ยหายไปเป็นเดือนเลย
ไปต่างประเทศมา
โอ้ยไปประเทศอะไร
อเมริกา
โอ้โห ไปยังไงเนี่ย
เอานั่งเครื่องดิ
โอ้ยนานไม่กี่ชั่วโมง
ต่อไปอเมริกาก็นั่งเครื่องประมาณ720 ชั่วโมง
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมนั่งนานขนาดนั้นอ่ะ
เอ้าแวะปั๊มบ่อย
มีปั๊มที่ไหนล่ะ
จอดปั๊บโอ้แล้วไปมาทั้งทีได้อะไรบ้างผสมภาษาได้ความรู้อะไรมาบ้าง
โอ้ได้ภาษาอังกฤษเป๊ะ
จริงป่ะ
เฮ้ย
ทันทีเลยเป๊ะเลย
เป๊ะทุกคำ
เป๊ะ
อย่างต้นเสา
เป๊ะ
หลอดไฟ
เป๊ะ
หน้าตกให้ดังเป๊ะ
ล้อเล่นนะผมได้ของพิเศษมา
เฮ้ยบ้าเสื้อ
ไหม
อะไรของพิเศษ
อะไร
ไหว้ไหว้ไหว้
ฮะ
ไหว้
ไหว้อะไรนะ
กะฉ่อนผับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แก๊กแก๊ก
แก๊กหมวก
หมวก
โอ้ยแก๊กแก๊กแก๊ก
เออภาษาอังกฤษเขานะ
แล้วทำไม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรหมวกอะไร
หมวกพิเศษ
วิเศษขนาดไหน
อ้าวดูดิ
หมวกใคร
ไหนวะ
ลายเซ็นเหรอ
นี่ลายเซ็น
โอ้ยมี
โอ้นี่ไง ทองไมมาลี
เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสัน
ใช่เปล่า
ชม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 
เฮ้ย
โอ้ยลักษณะจะหายคันนั่นนี่ถอดเนี่ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อะไรเนี่ย
นี่โม้นะเนี่ยโม้เนี่ย
ไม่ใช่
แหมโมไมโครไมเคิลใส่แล้วเต้นได้ทุเรศจริงเลยเนี่ย
อ้าวไอ้บ้ามึงจะไปลบหลู่นะ เป็นไง เป็นไง
เป็นอะไรไป เป็นอะไรไปคุณต้น
เฮ้ยอ้อม
อะไร
ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรเข้ามาสิงเว้ย
ไม่รู้ตัว
เออ
เดี๋ยวของนะ
เป็นไงเป็นไงโอ้โหนี่เป็นไงเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไร เป็นไรเนี่ย
แกบอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เดี๋ยวขอบ้างเดี๋ยวขอบ้างเอาไปที่เยอะเลยเยอะ
อะไรอะไร
ยัง โอ้ยเดี๋ยวหาว่ารู้กันเดี๋ยวหาว่ารู้กันเฮ้ยพี่
เอาคนอื่นนะเดี๋ยวหาว่ารู้กัน
เชิญครับ
น้องครับน้องเชิญ
อ๋อนี่แขกมาเที่ยวที่ร้าน
เดี๋ยวหาว่ารู้กัน
ดนตรีมาดนตรีดนตรีเลย
เฮ้ย เนี่ย ซื้อหมวกมาฝากเขาก็ไม่บอก
หมวกหายไปแล้ว
หาที่ฟรีทั่วโลกแบบนี้หาดูไม่ได้ครับที่อื่นต้อง www.กะฉ่อน.com
ชมฟรี